เซฮายยามเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชุมพรรอดฟ้าค่ะกำลังเดินทางนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปค่ายด้วยกันนะครับ แล้วก็ จะกินมาม่านะครับ ตอนนี้ถึงเพชรบุรีแล้วครับ
<laughs> จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันกระแทกไปแล้ว มันกระแทกหินไปแล้วด้วย
พร้อมนั้นเราไปเจอ commentator ด้วยกันเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ commentator ด้วยครับ อ้าวพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวเรารับชมการแสดงที่จะต่อไปครับ
ใช่ครับ
ซึ่งที่จะต่อไปนะครับขอเสียงใจสมานธนบุรีหน่อยครับ
เสียงตบมือโอนผมเองนะครับโอนผมเองครับอันนี้
โอ้สุดยอดมาก
ยอดครับ ดีครับเพราะว่าผม ไม่ได้เต้นแต่ทำไมผมเหนื่อยก็ไม่รู้ มาครับ
เรามาฟัง commentator ดีกว่าครับขอเรียนเชิญอาจารย์แนนครับผม
โอเคครับผม
ก็เป็นการแสดงที่สนุกมากนะคะดูไปด้วยกันลุ้นไปตลอดเวลาจริงๆ เห็นถึงความตั้งใจเห็น เต็มที่แม้ว่าจะไม่ทันแต่เราก็พาเต็มที่ไปด้วยกับเขาโดยเฉพาะแถวหลังนะแถวหลังนี่ตามเต็มที่มากนะเห็นถึงความตั้งใจตามมากถ้าจะสนุกกว่านี้ถ้าศิษยาภิบาลของท่านและภรรยาออกไปเต้นด้วย
จะไปยากอะไรล่ะครับเปิดเพลงอีกทีนึง
ถ้าโชว์สักนิดนึง
ในกรณี
ถ้าศิษยาภิบาลและภรรยาโชว์เนี่ยมันจะสุดยอดมากนะคะ
ผมขอ
อาจารย์โล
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 เอาละครับถ้าแบงค์เทาอาจจะเต้นก็ได้นะฮะ
จังซี่ต้องขอหมอลำ
เอ้ย
จัดให้ค่ะขอหมอลำหนึ่งเพลงค่ะ
อ้าว มีไหมมีไหม
อาจารย์มงคลต้องลุกค่ะ
เรียนเชิญครับอาจารย์มงคลผมเตรียมเพลงให้แล้ว เอานะครับถ่ายรูปเอาไว้นะครับ พร้อมกันนะครับนัดกันเหมือนเมื่อกี้เลยครับผมก็นัดกันหน้าเวทีเลยนะฮะ โอเคครับผมขอเสียงปรบมือให้